ใครตามหากระดาษทิชชู่ที่เป็นแบบแขวนบ้างคะ เป็นแบบงานพรีเมียมด้วยนะคะ หนา 4 ชั้น ต้องนี่เลยค่ะของนีโน่นะคะ ได้มาทั้งหมด 4 ห่อใหญ่แบบนี้เลยนะคะ โอ๊ย มันเยอะจริง ปึ๊บ เนี่ย 4 ห่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานมาก มีแถมที่แขวนให้ด้วยนะคะ อันนี้มีประมาณ เนื้อกระดาษหนา 4 ชั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ บรรจุ 1,280 แผ่นนะคะ เพื่อน แล้วก็ดึงง่ายด้วยนะคะ เวลาที่เราเอาไว้ใช้ในห้องน้ำหรือว่าเอาไว้ในครัวนะคะ เราก็เอาไปติดที่ฝาผนังนะคะ แล้วก็ดึงออกตรงก้นมันเนี่ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะดึงให้ดูแป๊บนึง เนี่ยดึงง่าย อยู่อย่างเงี้ย นะ อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ดึง แล้วก็ดึง ง่ายมาก เอาไว้ใช้ในห้องน้ำหรือว่าเอาไว้ใช้ในครัวได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้มีกระดาษหนา 4 ชั้น แล้วก็ความนุ่มของเขาสามารถที่จะซับหน้าได้ เพราะว่าเป็นทิชชู่แบบอเนกประสงค์ ซับหน้าได้เลยนะคะ ไม่มีสารฟอกขาว ไม่มีสารเรืองแสงค่ะ